แม่บ้านจักไปไส หลายชั่วโมงแล้วนะ ดังไฟก่อน นี่ วิธีดังไฟพ่อบ้าน <laughs> ติดง่าย ใส่น้ำมันนี่ล่ะ นี่ เห็นบ่ <laughs> สุดยอด สุดยอด นี่ จังซี่ ต้มกาแฟจักหน่อย ใกล้สิฮอดเที่ยงแล้ว กาแฟบ่ทันได้ฮอดท้องจักหน่อย นี่ละ ไหนล่ะ อุ้ย บ่แม่นแม่บ้าน รถของผู้อื่น เดี๋ยว ต้มน้ำชงกาแฟจักหน่อย บรรยากาศก็ฮ้อนฮ้อน นี่จังซี่ละแม่บ้าน คันเพิ่นได้ไปไสล่ะ โอ้ย 3-4 ชั่วโมง ผ่านแน่นอน 3-4 ชั่วโมง พ่อบ้านอยากกินหยัง อยากเฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดเองจังซี่ละ บ่เป็นหยังดอก ปล่อยเพิ่นไป บักสีดาก็ห่อใกล้สิแล้วแล้ว แล้วเบิดแล้ว บ่เป็นหยัง พ่อบ้านได้พักแล้วมื้อนี้ บ่ต้องไปห่อดอก ได้พักแน่ ว่าสิไปหาลักหน่อไม้พ่อเฒ่าจักหน่อย หน่อไม้กำลังออกหลาย มื้อนี้พ่อบ้าน หวังว่าพ่อเฒ่าคือสิบ่ไปนาดอกมื้อนี้ เหมาะเจาะเลย หน่อไม้หลายๆ นี่พ่อบ้านจัดเลยมื้อนี้ ขอแหน่ ต้มให้พ่อเฒ่ากินคือเก่าละ โอ้ย ทันได้ฮ้อน ต้องทาก่อน ชงกาแฟ ใจเย็นๆ โอ้ย ไผนั่น เอา สักไผดอก ย่างทางพุ้น โอ้ ได้ล่ะบัดนี้ หลับสบาย พ่อบ้านกินกาแฟนอนหลับสบาย บ่ได้ เนี่ย ดังไฟก็ง่ายๆ สบายๆ สไตล์พ่อบ้าน เฮ็ดหยังบ่ต้องยุ่งยากดอก บ่ต้องไปยึดติดอิหยังหลายดอก เฮ็ดแบบง่ายๆ เอาแบบง่ายๆ โอ้ย ไปไสก็บ่ได้ดอก มื้อคืนฝนตกหนักอีหลี โอ้ย เกือบสิท่วม ฟ้าฮ้องตึ้มตึ้มตึ้ม บ่กล้าออกไปไสดอก ย้าน ฝนตกช่วงนี้ ย้านขนาดเลย บ่เป็นหยัง น้ำลดเบิดแล้ว ปีนี้คาดว่าบ่ท่วมดอก โอ้ย คือนั่นฮ้อนแท้ เอาละ พ่อบ้านก็ แม่บ้านก็โดนโพด ไปหากับข้าว 2 ชั่วโมงละ บ่ต้องกินดอกมื้อนี้ กับคงกับข้าวแล้วเลย คัน 2 ชั่วโมงโดนปานนี้แล้วก็เซาเลย บ่ต้อง พู้น ถ้ากินตอนแลงเทื่อเดียวเลย เสร็จ กินข้าวคาบเดียว โอ้ย คัก ประหยัดแท้ คือสิบ่ฮ้อนง่ายดอก